ในวันนี้ผมกะจะมาแค่ test ฉีชนกับชาลอตนะครับ แต่ถ้าว่า อยู่ดีๆผมก็กลายเป็นคนแอคเฉย ทั้งที่ปกติ ผมก็ชนกับเขาตั้งแต่ต้นเกมไม่ได้ warp ไม่ได้กดสติ๊กเกอร์ ไม่ได้พิมพ์อะไรกันทั้งนั้นนะครับ อยู่ดีๆผมก็กลายเป็นฉีทำแอค ในเกมนี้เราก็เกิดการมีไฟเกิดขึ้นครับ <laughs> เราจะบูบี้เอ้ยบูบี้เขาขนาดไหนครับ เรามาชมกัน ไปเจอคนตั้งนานปากดีแบบนี้ครับ ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครที่กำลังหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกม ID RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนเริ่มต้นเพียง ID ละ 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงินติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินได้ทันที จับจับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่า สู้ได้หรือเปล่า <laughs> วันนี้เดี๋ยวขอ อนุญาตมาลองก่อน ถ้าซื้อว่าถ้ายื้อๆหน่อยก็ไม่ดีครับ เพราะเดี๋ยวเขาเพิ่มเลือดจากคลิป โอ้โห ไม่ไหวว่ะต้น
รวมตัว
เดี๋ยวว่ายังไงเดี๋ยวเรามาลองกันหน่อยนะครับ ว่ามันสู้ได้หรือเปล่าสปะ โอ้โหมัน เหลี่ยมจริง ดึงไว้เอา
ของเราถูกโจมตี
ครั้งนี้สู้ได้เฉย
Family.
Full damage full เอา จึ๊บ โอ้โห ไม่มาดิ โดนนะน่ะช็อตเมื่อกี้ สวยเพื่อนผัก
Sometimes.
อันนี้โดนจริง โดนจริง ยังไงโดนครับ โอเค ในบางวันผมก็จะใส่ rune ที่แบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ห้อยคลีมาบางวันก็ไม่ได้ห้อยนะครับแล้วแต่เกมเลยว่า อยากได้คลีหรือไม่อยากได้คลีนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Sometimes life is difficult.
ไปกันต่อเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าเกมนี้ผมจะออกเป็นตัดเลือดไหมหรือว่า Diminisher ดีหรือว่าจะเป็น Full Damage นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไปดูบิวกับดูตัวละครว่าเราสู้ได้หรือเปล่านะครับ
I don't care for fame, but
โอ้ยใช้ skill 2ไปกับการเคลียร์ creep ครับ <laughs> อาจารย์ซ้าย
โจมตี
เอาละจังหวะนี้จูคิง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
จิงคุก จิงคุกจูคิง โอ้เยอะจังล่ะ
skill หนึ่ง
แย่ละ
พร้อม
แย่ละ เอาคิวเคลียร์ creep มาครับ โคตรแย่โคตรแย่ในจังหวะนี้ อย่าไปหาทำกันนะครับบางทีใช้ เคลียร์ creep
ระวังพุ่มไม้
ต่อยธรรมดาดีกว่า แต่ว่าเราก็มี flick ครับจังหวะนี้มี skill 1ด้วย นายน่าจะไม่รอดถ้านายจะเล่น แบบนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้ก็จะเป็น step ของเจ้าชาร์ลอตนะครับ วิ่งไปวิ่งมา skill 1นะครับ ตอนนี้ก็ตัดสินใจเป็น Broken Spear เป็น2เจาะนะครับ เฮ้ย เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถ้าเป็นด้าก็ใส่ต่อที่ผมตายนะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นนะ แล้วผมผิดอะไรครับเนี่ย ผมก็เล่นธรรมดาผมเอ้า ได้ดิ ขอบใจมาก ขอบใจมาก
I don't care for fame, but right
ฝากดูแล ป้อมด้วย
วันนี้ไม่ค่อยมีไฟจะเล่นด้วย
now I need it to feed my family.
ขอบใจมากที่เราไฟเป็นลูกโชนมาน้อง ไอเวน มาดิฟูลเมดไม่สนใจแล้วตัดลงตัดเลือดกูไม่ออกด้วย เชิงเหรอเชิงเหมือนกันอันแน่เก็บสแต็ก จะสามแล้วน้อง เอาให้เต็มสูบ นั่นแน่ ไปไหนอะครับ ไปไหนอะครับ เอาละ เจอคุณลูกโชว์ละ
Life is difficult.
มาต่อที่เลนกลางครับ นิดนึง เฮ้อ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้มาติดไอออสบอดี้ด้วย อีกนิดเดียวจะถึงอีดินแล้วว่า เชื่อเพนด้ามาเบรกโอ้โหจังหวะนี้ช็อตนี้ตายเลย ขออนุญาต
ระวัง Dark Slayer ให้ที
<laughs> ขออนุญาตสวดนะครับ ที่นายรอดใช่ไหมตรงกลางที่นายรอดใช่ไหม ถ้าแบบนี้นายไม่รอดแน่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อู damage ครับ เราจะไม่ตัดเลือด เราจะไม่ดิมิชงดิเมนเชอร์อะไรทั้งนั้นครับ เราจะใส่ทีเดียวให้สุดเลย เป็นการ test ของผมด้วยว่าถ้าแบบนี้กับชาร์ลอต แต่ต้องดูด้วยว่าเขาเล่นชาร์ลอตเป็นหรือเปล่านะครับ ถ้าเล่นไม่เป็น full damage ยังไงก็ไหวอะ
Family first.
An ally has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย
ก็ ตามที่เพื่อนๆบอกผมก็พยายามหานะครับว่าตัวไหนที่สู้กับชาร์ลอตได้บ้าง อย่างจีน่านี่ก็ไม่ได้แล้ว จีน่านี่ตัวลำบากเลยอะ
I must carry on
แล้วก็มาลองในฉี่บ้างเรื่อยๆครับ test ดู
my ancestors' legacy. Me!
เอาไปหนึ่งเอาไปสองหรือเปล่า
You have been defeated.
เลนผมแม่งมาหนึ่งมาสองมาสี่ตลอดเลยว่ะ
Onslaught.
หรือจะย้ายไปเป็น
An enemy has been defeated.
มุลา เจอฟอเรน เจอฟอเรนมุลา หรือดาบแดงก่อนดี
Sometimes a fight beats an argument.
แต่ว่ามุลาก็ได้นะเพราะชาร์ลอตปกติผมเห็นจะออกเป็นพวกฟอร์สเคฟหรือว่า ออกสายถึกๆหน่อยนะครับผมว่ามูลาน่าจะโอเคมีฟอเรนติโน่ด้วยเกมนี้
I don't care for fame.
แล้วก็มา
Now I need
แอบที่ ป้อมนี้ครับ
my family.
ไม่มีคนมาแล้วก็ นี่ครับเก็บแตกจากคลิปแล้วก็ตีป้อม
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
อันนี้ถ้าคลิปมันมาใกล้ป้อมนะ ฆ่ามันง่ายเกินไปว่ะ ฆ่ามันง่ายเกินไปว่ะ
Sometimes life is difficult.
โอเค ปล่อยให้ตายใจไปก่อน มูลาแล้วก็ดาบแดงไปเลยจ้า
Dark Slayer ยังไม่ Dark Slayer ยังไม่เกิด
Family first.
ฟิกเกอร์มาแล้วคราวนี้เราจะ หาเมมชาร์ลอตต่อแต่ว่าชาร์ลอตตอนนี้เหมือนจะไม่สู้กับเราแล้วเลยครับ
รวมตัว
เอาชัวร์ไปแหละหรือเอาดาร์คไซเยอร์ไปก่อน โอเคคริกเตอร์ที่โซนไว้ก็ถอยมาทันทีครับ แบบนี้สวย
buff ฟ้าศัตรูยังไม่เกิด
นั่นนะซาบะฮะฮิโฮมาดิ ไม่เจอคนปากดีมาตั้งนาน นานมากแล้วที่ผมไม่เจอคนปากดี
I must carry on my ancestors' legacy.
ซาบะเนี่ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โหมันจะใส่ผมจริง4ตัวตัวนี้ เห็นหรือเปล่าวะไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น skill cooldown skill cooldown เฮ้ย
Defeated an enemy.
เฮ้ย ง่ายไปเปล่าวะเฮ้ยชาลอต โมเดลตายเลยเหรอ เอาของกันบ้างไหมครับเนี่ย
Team has destroyed a tower.
ตัวอื่นผมไม่ได้อะไรนะผมจะทำให้ชาลอต ทำกดตีชาลอตเฉยๆ จับ
โจมตี
An ally has been defeated.
ชุบจอ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
Enemy
ไอเชี่ยเบ้า
kill. Enemy triple kill.
สมควรตายเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
บางทีมันก็พลาดกันได้บ้างวะ
Shut down.
แต่ว่าตรงนี้ ง่ายไปเพราะว่าชาลอต สวยเยอะเพื่อนแต่ว่าไม่ทันว่ะยืนหนึ่ง
Enemy ultimate.
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
แล้ว พี่มันจะเอา ช่วยด้วย
Enemy double kill.
กูเกลียดวีล่าว่ะ โอเคตั้งแต่ที่เราเสียก่อน15ทีก็เรียบร้อยไปเลยครับก็อสเลเยอร์แต่ว่าเพื่อนบอกว่ากันไหวและสวนได้สบายๆนะตรงนี้ชาลอตกูเมฟ
You have defeated an enemy.
ตัวอื่นไม่สำคัญครับ
Defeated.
ไม่ว่าผมจะโดนเสียก็เสียอะไรก็แล้วแต่ชาลอตโดนกูเกมเนี้ย
Your tower has been destroyed.
ไฟลุกโชนว่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เช็คสักหน่อย
I must carry on my ancestors' legacy.
บูลาดกับผมนี่โดนวีล่ากันบ่อยๆมากเลยครับ เช็คซ้ายขวาหน่อยดิเพื่อน โดนทีเดียวผมตายเลยนะ โดนปะวะเพื่อน อุ้ยอยู่แล้วนะ
Family first.
อยู่เพื่อนอยู่สับทีนึง
Defeated.
เราไม่เห็นแมปครับผมไม่เห็นแมปจริงๆผมก็ต้องแบบว่าระวังไว้ก่อนคือมันชอบอยู่เนี่ยแหละซ้ายขวาได้เลยวีล่า
Your team has destroyed a tower.
โดนแล้วจำอะโดนแล้วจำคือคน
Sometimes a fight
โดนแล้วคนคือควายอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
an argument.
<laughs> โดนมาละผมจะโดนนะแต่ว่าถอยก่อนแล้วตรงนี้
ถอยตีป้อมศัตรูเลย ช่วยดู
เขียวไว้เลย
กี้
เดี๋ยวหาตังค์เพิ่มอีกประมาณ
I don't care for fame,
400-500 นะ ครับเอาเคียว
but right now I need it to feed my
ขึ้นมา
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
family.
นี่เห็นไหมผมก็เอารุนคาริมาครับในเกมนี้ ติดทีก็แรงเลยนะครับ โอเคเว็บหมาม่วงหมดแล้วครับหมดแล้ว เหลือแค่การจบบ้านแล้ว จริงๆเราเหลือป้อมขวาไว้ นานแล้วนะเดี๋ยวไปดันเสียก๊อตก่อนเนี่ย อุ๊ย ดีนะเนี่ยไม่ได้กลางแม่น้ำ ไอ้นั่นมันมาพอดีอะก็เลยหลบ ฟอริโนเอ้าเชี่ยใครไปทำมันวะนะ <laughs> ใครไปเก็บไอ้ลูกตามา
I must carry on my ancestors' legacy.
อยากจะเคลียร์ล่างจังเลย เคลียร์ก็ได้ครับฟอริโนผลด้านบนนะครับ ต้องมีคนไปเคลียร์ wave ให้ ผมด้านบน
Sometimes a fight beats an argument.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
นั่นแหละนั่นแหละเพื่อนด่ามันเข้าไป <laughs> ชื่อกูก็ผมก็เล่นตามปกติอยู่ดีผม เป็นคนแอคเฉย ยังไม่ได้ตรงไม่ได้เต้นไม่ได้ warp ไม่ได้อะไรใส่เลยก็
Family first.
skill กันปกติชนเลนกัน offlane ปกติ ไอ้เชี่ยกูแอคเฉยเอาใช่ไหมเพื่อนหวัน เดือน แล้วปี้ เล่นก่อน เขาเรียกว่าเล่นก่อน15 นาทีแบบนี้ครับแล้วอีก6 วินาทีกอสเลเยอร์จะเกิดต้องรีบไปโซนให้ไวที่สุดแต่ว่าเราเห็น3ตัวตรงกลางที่โผล่เข้ามาแล้วแสดงว่าเขายังไม่โซนนะครับ สับไปหนึ่งทีโอ้โหวิลาเอาแล้วตายเลยครับ
Enemy has been defeated.
โดน2โป๊กไปทีเดียว ชาลอต มันง่ายไปว่ะ เฮ้อ ซูพีหมอซูพีหมอน้อง
You have defeated an enemy.
ซูพีหมอน้อง
Double kill.
กระจอก <laughs> กูจะโดนอีกไหมเนี่ย YouTube แม่งเล่นกูอีกบอกว่ากูไปกลั่นแกล้งทั้งที่นี่มันด่ากูก่อน บ้าเด้ เอ๊ะเหรอ
I don't care for fame.
เอ๊ะเหรอ เนี่ย ไม่เจอคนปากดีมานานวันนี้ใส่กันเต็มที่หน่อยฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันผมคิดว่าจริงๆยังไม่รู้ว่า ฉีกับชาลอตเนี่ย สู้กันได้จริงหรือเปล่าครับเพราะว่า ก็ตามนั้นนะครับอย่างที่เห็นก็ถ้าใครชอบดีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวผมก็จะลองไปเรื่อยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ <laughs> โดนกู